ลูกน้อยร้องในอู่ที่จอยอยู่ที่อกแม่ แห้งเช้า อดอยากแท้เจ้าบ่อิ่มอกอิ่มใจ แมวก็ปลิวว่อนปีกลมหนาวพริ้วโชยมาไกล หนาวสั่นและอยากไร้ ตุ้มผ้าให้ลูก
เพราะว่าวัดส่องต่ออยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งว่า
เรือนเหย้า
คือส่องกระจกไปวัดเบิ่ง
ก็โยกเยสุดโซเซจวนเจียนรัง ยาคลาก็ผุพัง ทนอยู่อย่างสังกะตาย โรคร้ายก็รุมเรา ทั้งแสนเคล้าเศร้าในตา สุดจนสิ้นหนหาใครอยู่ยามาบรรเทา ปรารถนา ทุ่มเททั้งกายและใจ
ในบ้านในบ้าน
มอบรักนี้ให้ ผู้ยากไร้ ทุกทน ร่วมกัน สร้างสรรค์อนามัยชุมชน อุทิศตน
ย่าสวัสดีค่ะ
ในทุกแห่งหน
เออจ้าแม่สวัสดีค่ะ
ให้พ้นภัยพาน
แม่ เข้าอยู่บ่ บ่ได้ยินคือบ่ แม่หมอมาจากโรงพยาบาลเด้อมาเยี่ยมเด้อ เป็นจังได ได้ยินอยู่บ่นี่
ปรารถนา
ได้ยินอยู่ เป็นจังไดแน่
ทุ่มเททั้งกายและใจ
แล้วก็เป็นอะไรเป็นว่าด่าเขาด่าหน้าบอก
บ่อยากเอาอยากน้ำกินได้
แต่
มอบ
อยู่บ่
ก็มาแกก็
รักนี้ให้
อยากจะมา
แกจะมา
ผู้ยากไร้
โอ้
ทุกทน
เรากินข้าวเองได้บ่คะแม่
ได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่ใส่คางเดียวบ่
ร่วมกัน สร้างสรรค์อนามัยชุมชน
เดี๋ยวอยากเกี่ยวมาขนาด อยากเกี่ยวมาดับ
อุทิศตน
แต่ว่าหมอคนละ
ในทุกแห่งหน
เขียวน้ำแปลงฟันเอานะแปลงอะไรนะคะมันมัน
ให้พ้นภัยพา
แขวแขวว่างนะ เดี๋ยวเลยฉัน
แล้วปกติแบบเพิ่นช่วยเหลือตัวเองได้บ่คะส่วนใหญ่ได้หมดทุกอย่างบ่คะ
บ่ค่ะ ได้แต่กินข้าว
เบื้องต้นคือกินข้าวแต่ว่าลุกนั่งหยังสิต้องมีคนพยุงบ่คะอ๋อแต่ว่าก็ขยับได้
แต่ว่ามีแพ้เปย์แพ้ยังแบบว่าสำเนาเราดีแล้ว
แล้วตอดไป
แล้วตอดแล้วก็พี่ก็ยังเราบริษัทเจ้าดีหลงนะเห็นหมอคนนี้
หมอมา
ยิ้มมันพอใจเลย
ไปปะ เคยบ้าอยู่ตอนเด็ก
จะได้ยางอะไร
นั่งสี่ก็จะเที่ยวมาได้หวะ
บ่
บ้าเที่ยวที่เราไม่มาหา
แถว
ข้าวเที่ยว
โอ๊ตเอาแข่งมาเที่ยวมาเขาดัง
เออ
ถามถามคุณหมอเพี่หมอฟันให้หมอบอกแปล
แต่อยากแถวงามต้องแปรงฟันแปรงฟันปะ ยายแปรงฟันเหมือนจะเถื่อ ต้องให้ต้องให้ลูก สามารถแปรงฟันเองได้อีหวะเมื่อคันนี่แปรงได้ปะ
มันจะมีสองเดี่ยม
แปรงได้ปะแปรงได้ต้องแปรง
เตรียตำมา
แขวจึงจะขาวเจ้าเขียวมา เขียวไร้เขียวไร้บานมันสะสมเด้หารจะว่านี่ฟันเลยยำเขาเนาะ ขายเท่ากี้เขาว่าแสบของโมมี่ฟันเลยเขียวขาว บ่
แล้วก็ค่ายแล้วก็ค่าย
เขียวข้าวเดียวเราก็ได้ ลงเด้อ ยายมาต่ออายยายมาต่ออายค่ะ เออ เออเห็นบอข้างล่างหายเบิร์ดล่ะเหลือแต่ข้างบน เหลือแต่แถวบน
อันแขนนี่มันเป็นจังไดก่อนก่อแขนกับขาน่ะ มันเป็นมาจังไหน
เดี๋ยวว่าแต่ตัวนี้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 เตี้ยลง
โอ้ยินนี่จะ
เตี้ยลง
เห็นมัน
เตี้ยลงว่าเข่งว่านี้ตัวนี้เข่งว่านี้ตัวนี้เข่งว่าจองว่านี้ขั้นดูหรือที่หวาน ขั้น
ค่ะแล้วเป็นยังไงล่ะบัดนี้
ขันไปเขามาเก็บเขานอนลง มาก็ดูขึ้นเครื่องมาอีก
นี่เราก็เราหมอเราก็ใจใจใจไม่ยังเลย
หัวเคี้ยวหัวเคี้ยวเจ้าวนเผา
จ่องมันจะมีช่วงเศร้า
แดดไม่น้อยเอาแดดน้อยเอา
ถ้าอยากยางเงิน
เราหมอเราใจใส่อยู่ดิ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปโรงพยาบาลไสสะนะเดี๋ยวไปโรงพยาบาลไส
ได้ได้ค่ะ
อ่าตอนตอนไปหาหมอนั่นไปไส
ว่าทน
เราเงียบ
ที่ย่อว่าได้
ตอนไปหาหมอหน่อยไปโรงพยาบาลไหน
เราไปหาหมอ
ตอนไปหาหมอหน่อยไปหาหมออยู่โรงพยาบาลไหน
ไป
ไม่ได้ไป
ไปดูหัวใจร้อนเมียว่าว่าขอโทษเห็นคนถือขอนสิทางนี่สั้นเขาละหัวใจน่ะ คนถือขอนมาห้องโดดน่ะ
คุณหมอคนใจหลายคน
ได้ลองลองหัดย่างหัดขยับลูกอยู่บ่
อ๋อ
บ่ลองไปแต่นำเตียงนำพื้นนี่บ่แม่
แต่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 กี้เฮ็ดห้าวให้เพิ่นอยู่บัดนี้เพิ่น
เออ
ไปแน่
เพิ่นบ่กล้าย่างเพิ่นย้าน
เสียดไปแน่เสียด
อ๋อ
เลยบ่ต้องย่างก็เลยอยากให้ตอดเอา
ไปแน่ เสียจะหอดวิไอหนึ่งผุน เสียจะมาหอดสิเขาแล้วเสียเขาเสียแก้ว
ห้าว แต่ก็เสียก็มาน้ำในเอาก็นอนท่าสนามนอนขึ้นนอนลงอยู่เมือง
ตามน้ำ คอยเสียดมา
ตะกี้เรานอนแล้วบ่ได้
ใส่ทออยู่บ่
ใส่
เรา
ใส่ทออยู่เป็นอาทิตย์
ใส่
น่ะ
อ๋อ
มาไปไปอีกสุดนี่
นางใช่ ว่าจะบอกน้ำเพิ่นนี่กูให้ยิน
ไปอีกสุดนี่เพิ่นเมื่อยเพิ่นหยังบาดนี้หมอก็ว่าอั่นสิเรียกเราเลยสิเหมือนเงื่อนไขซั่นซี้หมอก็บรรยายเพิ่นฟังให้ให้ลูกฟังอะนะมันเป็นบางหันนี่แต่ว่าเป็นยามใดส่งแต่ลงเมือง โรงพยาบาลตะการบ่รับโรคว่าโรคเพิ่นนี่เส้นเส้นเลือดอุดตันหยังในสมองแล้วก็พิการหยังซี้ล่ะก็เป็นอันอันไขมัน
อืม อืมค่ะ
ไขมันความดันโรคหัวใจโรคของเพิ่นนั่นมีแต่โรคแบบร้ายแรงแต่ว่าไปหาหมอนี่บ่ได้นอนดอกเมืองอันตรการไปแต่เมืองอุบลปั๊บโลด
อ๋อ ไปลงเมืองจักเทื่อล่ะแม่
ปีนี้ปีละเทื่อ
ปีละเทื่อเรื่อง
ปีละเทื่อประจำนะแต่เป็นโรคประจำไม่ให้ไม่น่าแล้วว่ะ
เป็น ก็น่าจะเป็นหาสี่ห้าปีมาแล้วก็ไปไสมาไสได้
โอ้ก็ฟันมันที่ไหนนี่ซอยลูกแล้วก็เมื่อหน้าปากกันแท้นี่เราว่ามันคนธรรมดาเด้
ถ้าดูเถอะ
อืมเฮ็ดจบนั่นเดี๋ยว
ก็ฟันมันแหล้วเนาะ
หาเก็บบักม่วงแพในหยังเอาหยังบาดฟันมันเราเป็นมาเลย
อ๋อค่ะก็คือออนละแล้วบ่ได้แบบหมายถึงบ่
อืมสมัยนั้น
ไม่รักแม่
ได้มีแรงขึ้นมา
เออเดี๋ยวได้
แน่แน่
บ่แม่
หมอเพิ่นออกมาสิมีแห้งบ่พาหมอมาค้ำจีนอย่างนี้
เป็นมันได้ยิน
แห้งเลยเด้อเอายังยังตาย
มีแห้งบ่ เพิ่นออกมามีแห้งบ่
ไม่แห้งแล้วว่าแฟนบอกว่าเวอร์กับไปแห้งตอบคนหัว
ดีใจบ่ดีใจบ่
แพทย์หมอว่าเวอร์กับไปแห้งหัวจะปัวเจ้า
อืม
ได้จ้า
อืม จะปัว
อันเขาหน้าเขาคนไปก่อนจนไม่วนไหวคนถูกไปคนวิ่ง
เก็บอะไรกินฮอดยาย
ย่างหวนเนาะ
หมอบ่มี
บอกก็บอกแบบนี้บ่ยาย
ตาแล้วหนวดนั่นน่ะ
อืม เศร้าเจ็บยังนี่หมองนี่ เศร้าแล้วเนาะ
มันเข่งใช่ไหม
เข่งไม่ว่าบีบแป๊บเดียวเนาะ
อืม
เจ็บ
ย่างไปที่ย่างไปหาเงี้ย
เป็นหยังคือบ่เหยียดขานี่
สิมันเก่ง
ย่างไปเฮือนเด้อประธานนี่เด้
มันเก่งเนาะ
อย่างไปนวดอยู่เฮือน
เว้ย
อุ้ย
ไปได้ก็มาผีเลยถ้าถูถอไปมาหน่อย ไปหน้าไปสากันเจค่ะ
ไปดูได้ก็สิบาป
ลูกเขาคนหน้าเขา
มามื้อนี้นะคะก็คือบ่ได้ว่ามีแค่หมอคนเดียวทั้งทีมเป็นทีมแบบสหวิชาชีพก็หมายถึงว่ามีทั้งแพทย์พยาบาลนักวิชาการสาธารณสุขทันตะอิหยังทุกอย่างนะคะอันนี้ก็คือว่าเป็นองค์รวมที่ลงมาดูแลคุณยายเนาะก็บ่ได้มาว่าดูแต่ความเจ็บป่วยทางกายเพิ่นอย่างเดียวก็มาดูแลความเจ็บป่วยทางใจดูสิ่งแวดล้อมอื่นๆที่จะช่วยให้การดูแลเพิ่นได้เนี่ยคือญาติๆแล้วก็แม่เพิ่นก็รู้อยู่แล้วว่าเพิ่นเป็นจากเรื่องเส้นเลือดสมองเพิ่นตีบนะคะแล้วก็ได้เฮ็ดให้แขนข้างแขนขาข้างซ้ายเพิ่นอ่อนแรงเนาะถ้าประเมินดูอาการเบื้องต้นแล้วก็คือว่าอาการอ่อนแรงของเพิ่นเนี่ยแต่ว่าสามารถช่วยเหลือตัวเองพื้นฐานเบื้องต้นได้แล้วก็ขยับได้เออแนวทางการรักษาจริงๆแล้วก็ต้องถามว่าเอ่อยายตัวยายแล้วก็แม่เนี่ยญาติๆเนี่ยคืออยากจะให้การรักษามันถึงขั้นไหนถ้าเฮาตั้งว่า
อ่าค่ะ อ่า
การรักษาเพิ่นแค่ว่าให้ตอนที่เพิ่นตอนเนี้ยที่เพิ่นเป็นอยู่เนี่ยปกติดีช่วยเหลือตัวเองได้บ่มีภาวะแทรกซ้อนบ่มีแผลกดทับบ่มีหยังจังซี่
ง่วงสิก็ว่าง่วงกินน้ำนะบ่จูงมานี้เงินสิแล้วบอกแล้วแต่งเพิ่นนะ
เดี๋ยวมันกิน
มาแล้วก็บอกวิธี
น้อย
เรียบร้อยแล้วจากที่ซอยทุกอย่างนะแล้วแม่เขาคือคนเสียใจเลยบ่หนังง่วงกินย่างเขาก็บอก
แม่
ครอบครัวซอย
แห้งเช้า อดอยากแพ้ เจ้าบ่อิ่มโอ อิ่มใจ แม่ปอ
เฮ็ดให้กิน
ปี
เดี๋ยวสิให้ระบาดนำเด้อ
โชยมา
ให้เราได้บุญเด้อ
หนาวสั่นด้วยยาก
มันได้มันยืดแล้วที่เต้นยังวะ
มันตัวมันหนักไอ้เนี่ย
เฮ็ดบ่ว่ามัน
บอกได้ที่ล่ะ
เรือนยาว
มาเบิ่ง
ก็โยเย สุดโซ
มันไหลรู้หนังตัวมันอย่าง
เซ เจียน
เฮ็ดบ่ว่าลูกอ่ะ
ยา
กินดีกินดี
ก็
พอน่ะ
ทนอยู่อย่าง
ทั้งสูงกินก่อนเฮ็ดต้องตอบกำลัง
โร
ที่เด็กสามเสีย
ก็รุมเรา ทั้งแสนเคล้าเศร้า
เสียหา
ใน
เสียหาน้องนา
เดี๋ยวหมอเป็นผู้ใด สิ้นหนหา ใครอยู่ยา
งานโดยเฮ็ดดีตัวนี้เพศมาน้ำทำมา น้ำเพศมาน้ำมาน้ำ ตีหาเสริม นี่บอกว่าใหญ่บ่มีแล้วไม่ใหญ่บ่มีเงินซื้อ ขอแล้วแม่มึงหันมาซื้อไม่กูกินเอากูกินข้าวแดงมึงมีแนวกิน นั่นขอน้ำแม่มันกินข้าวแดงนะบ่ ถ้ามันมีน่ะมันซื้อมาไว้กินข้าวแดงนะบ่อ่อนวะ ซื้อเรนมาซ้ำมาโดดกินทุกคนเด้อจะเขาไปนอนเขาว่าเออ
นา
พี่พี่
ทุ่มเททั้งกายและใจ
บ้านพวกน่ะมึงเห็นน้ำมามาบอกให้แม่กินจะห่วงเลยเด้อ
ผู้ยากไร้
ลูกพี่ก็มีอยู่สามอันบอกพี่คือเดือนกระบวงหนึ่ง
รวม
น้ำคืออยู่
สร้างสรรค์อนามัยชุมชน
โอ้ยบอกแล้วว่าแม่กินไม่ได้หรอกเผ็ด
ที่ตน
ไปมันเผ็ดกินอยู่เผ็ดกินบ่เป็น เป็นปูปลาเผ็ดอยู่ ไอ้มันเฮ็ดบ่เป็นบ่พอเฮ็ดเป็นนี่มันกินแน่น่ะ บางทีกินเฮ็ด เขากินเผ็ดเขากินเผ็ด
ขอกินเพีย
ขอเฮ็ดพอดี อะไรวะ ไม่ใช่ว่าให้กินเหลือแต่ มาตะหงหมู ไปเบิ่งไปว่าเขามัน
ทุ่มเททั้งกาย
บาดมันกินกินกินจะหางมันก็กินไม่ได้มันขมมันก็
และใจ มอบรักนี้ให้
กินจะหาง
ผู้ยากไร้
ยังคิดว่าแท้มันหวังแต่เขาทำอยู่แนวอยู่แนวกิน
ร่วมกัน สร้างสรรค์อนามัยชุมชน อุทิศตน ในทุกแห่งหน ให้พ้นภัยพาน